สวัสดีครับ ผมคือ Amerald และนี่คือ The Evil Within นะครับ Chapter สี่ The Patient อุ้ยอื้อหือ ประตูปิด
Oh, the hospice.
อ่าสถาปนิก
Yes.
ใช่ เลส ลี่เคยถูกมารักษา
Leslie was being treated here years ago.
เมื่อปีก่อนน่ะ
He'd come here thinking it was familiar and safe.
เขามาเพราะว่า มาคุ้นเคยและ ปลอดภัย
You know where we are?
รู้หรือเปล่า พวกเราอยู่ที่ไหน
Just ahead is the hospice my brother runs. He'll take us in.
สถาปนิกที่พี่ชายฉัน ทำงาน
That didn't answer my question.
นั่นไม่ใช่คำตอบของ ผม
I honestly don't know.
แล้วก็ ไม่รู้ อ่ะ
For all I know, I'm losing my mind and you're just a delusion.
ฉันรู้ว่า ฉันเสียสติ
But I'd like to think I still have a shred of dignity
แล้วก็ฉันก็คิดว่าฉันน่าจะมี
and an obligation to protect my patient.
ดิกกี้และโอบิเกียน เพื่อปกป้องคนไข้ของฉัน
As an officer of the law, you should too.
แล้วก็มีเจ้าที่ด้วย
I hope his brother's not a jerk, too.
พี่ชายของเขาไม่น่าจะเป็นตัวหลอกนะ โอเค เสียงเพลง ชัดเจนเลย ขอหันเดี๋ยว ไม่ต้องละกัน เอกสาร February สองศูนย์ศูนย์ห้า ไมล่าเกือบโดนฆ่าตายเมื่อตอนบ่ายนี้ โดนยิงโดยผู้ต้องสงสัยที่พวกเรากำลังไล่ล่าอยู่ ขอบคุณพระเจ้าที่ฉันไปที่นั่น เธอน่าจะโอเค แต่เห็นเลือดออกขนาดนี้แล้ว ฉันคิดว่าฉันต้องสูญเสียเธอแน่ๆ โดยที่ไม่ได้บอกเธอว่าฉันรู้สึกยังไง ฉันรู้สึกอดทนไม่ได้ ฉันคิดว่าเธอน่าจะรู้สึกเหมือนกัน และคิดว่ามีบางสิ่งที่ไม่สามารถโต้แย้งระหว่างพวกเราได้ มันเป็นการต่อต้านรหัสคอนดัก แต่ฉันก็ต้องบอกให้เธอรู้ว่า ฉันรู้สึกกับเธออย่างไร ฉันหวังว่าฉันคงจะไม่รังเกียจตัวเองนะ โอ้ไมล่าโดนยิง นี่แน่ อือหือ สองอันเลย ห้าร้อย เออ ว้า อุ้ย โอ้โห โอ้
I knew it.
ฉันว่าแล้ว รู้สึกว่าทีไรมันต้องโผล่มานี่ทุกที โอ้ย อะไรของมันเนี่ย ทำไมมันต้องโผล่มาในห้องเดิมทุกทีเลย อยากเข้าห้องอื่นน่ะ เนี่ย ห้องนี้อยากเข้าเนี่ย โอ้โห มีความลับ หรือเปล่า
Have you forgotten something?
ลืมอะไรบางอย่างหรือเปล่า ไม่ได้ลืม คนไข้หายตัวไปถูกพบแล้ว เออ ถูกพบในห้องถ่ายภาพ วาริโรจเจมเนสบอกว่าพระเจ้าจะทำ อะไรเนี่ย เกี่ยวอะไรกับพระเจ้าเนี่ย สู่ค้นหาดรวาริโอเจมเนส เจ้าของสถาปนิกเอลลิเวอร์ เห็นครั้งสุดท้ายตอนที่ขับรถไปในเมือง นี่หรือเปล่า เจ้าของสถาปนิก เฮ้ยทำไมต้องรีบๆ ไม่ใช่ทำไมต้องค่อยๆเปิดด้วย โอเคมา อัพก่อน ไอ้ อุ้ย อือหือ โห มา ดูดิ มีอะไรบ้าง อันนี้เพิ่มรัศมีระเบิด ของ ธนูระเบิด เพิ่ม damage แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีไฟ damage ด้วยที่เลเวลห้า โอ้โห ยิงแล้วติดไฟ นี้ เอา critical แล้วกัน damage เหรอ คือ damage มันไม่จำเป็นเลยนะ กระสุนปืนพก เก็บใส่ลิงก์ เอาไปเลยครับ อันไหนดี stamina เอ่อ อัตราการยิงมันมันไม่จำเป็นเลยอะ เพิ่มความจุ magazine เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้ระยะ ระยะเวลาชาร์จ เพิ่มความจุ magazine ปืนพกแล้วกัน อย่า อันนี้ด้วย เอาอัพดิอ่าโอเค อ่า โอ้ย หมดหลอดเลย <laughs> ใช้เกลี้ยงเลย ต้องใช้ให้คุ้ม โอเค ไป เออ เออ ต่อไปกันต่อแล้ว เอา จะเข้ามาทำไมเนี่ย กำลังอัปเกรดอยู่ มานี่เลย ขวาน เออ ทางนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปนะ โอ้โห มีมารยาทหน่อยดี อุ้ย อืม ขอบคุณครับ ดีนะ อัพช่องเก็บของมา อุ้ย อืม น้ำเขียว
What could have happened here?
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย หลอกไม่ได้หรอก เอาพังไม่ได้ อย่าขวางดิ นี่นาย มีเสียงคนด้วย เงียบไป เงียบไป ไม่ต้องหรอก เออ เฮ้ย ทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
You fret.
หมอครับ
Doc, no.
หมอ หมอไม่เอา อย่า อย่า
Valerio!
วาริอาโล ฉันเอง
Doctor is here.
หมอที่ดีอยู่นี่แล้ว
This is my brother, Valerio.
พี่ชายฉันเอง วา ริอาโล
Leslie's original doctor.
หมอคนเก่าของ Leslie
Peel away.
ไปพ้น อุ้ย โอ้โห
Yes, expose everything.
โห เปิดโปงทุกอย่าง หมอ
Hey,
เฮ้ย
what are you doing?
หมอทำอะไรอะ เออ นั่นไง โอเค <laughs> ชัดเจน เฮ้ยอย่า เอา ไม่เป็นไรอีก อะ โอเค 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย อื้อหือ สีเลือดหนึ่งหยดเลย โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ เกิดอะไรขึ้น ไอ อ่า เฮ้ย โอ้ย เอา ฆ่าไปแล้วไม่ใช่เหรอ หมอ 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 อุ้ยอุ้ย อือหือ โอ้ เฮ้ย คัน คันเหลือเกิน อุ้ย อื้อหือ เฮ้ย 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 คัน คัน โคตรคัน เออ โอ้ คัน โห ไม่ ไม่ไปแล้ว โอ้ ใช่หมอในใบคนหายไหม ใส่แว่นน่ะ
How could he have done that to Valerio?
ทำไมต้องทำกับปาริอาโลแบบนั้นด้วย อะไรเนี่ย
Impossible.
เป็นไปไม่ได้ โอ้โหชัดเจน มีกุญแจอยู่ในนี้เหรอ
Couldn't be Ruvik.
ไม่น่าจะใช่ลูวิก ลูวิกนี่ใครอะเห็นหมอพูดสองทีแล้วนะ โอเค เออต้องผ่านจริงๆเหรอ เออ อือหือ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ใครกินข้าวอยู่ขออภัยด้วย อืม ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง โอ้ย ทำไมมัน เฮ้ย โอ้โห กุญแจหนึ่ง เว้ย ตายยังเนี่ย ตายยังเนี่ย โอเค ตายแล้ว รู้งี้ยิงหัวตั้งแต่แรกก็โอเคนะ เออ ไม้ขีดไฟเก็บไม่ได้ มาขวด ระวัง เผื่อมีตัวอะไรอยู่ อ่านี่ไง ร้อยบาทเอง น้อยจังเลย เอ๊ะผมลืมอัพ stamina นี่หว่า โอ้ถ้าเกิดเหนื่อยขึ้นมาจะเอายังไงเนี่ย ใครใคร ด็อกเตอร์จะทำเสียงแบบนั้นดิ ใจเย็น อุ้ยมีหนึ่งตัวมีหนึ่งตัวมีหนึ่งตัว เฮ้ยมันอยู่ไหน เฮ้ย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 
Leslie?
Leslie
That came from outside.
เสียงมาจากข้างนอก ใช่ใช่
Yes.
ขอขอสำรวจก่อน มานี่เลยน้ำเขียว อยู่ในนี้เหรอ ลองคว้างไปล่อมันดิ โอเค อ้าว เป็นไง ทางซ้ายทางซ้าย ทางนี้ อ้าวโผล่มาดิ อุ้ยมีขวานด้วย มานี่เลย เฮ้ย
We must find my patient, Leslie.
แวะ เราต้องหาเลสดี้ เออรู้แล้ว แป๊บนึงดิ มีของไหมอันนี้ไงกระสุนลูกซอง โอเค เปิดสิครับ ด็อกเตอร์ผมขอไป save ก่อนได้ไหม จะไป save อ่ะ โอเคเดี๋ยวขอไป save ก่อนนะครับ นี่นาย ขวานเอาวางไว้ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไร อ๋อไม่ใช่นี่นายไปเลย อย่าทิ้งฉัน หมอตามมาเองนะ ผมจะขอ save ก่อน ไง
You should find this useful.
นายน่าจะหาอะไรที่เป็นประโยชน์ได้ อะไรเหรอ เอา อยาก save อะแต่ save save ต่อชีวิต ว่ามา
This way, please.
อันนี้ค่ะ อ่าฮะ ทำไมเหรอ ว่ามาเลย เดี๋ยวเข้าผมจะ save อ่ะ อะไรเนี่ย
Where are you taking me?
จะพาผมไปไหน อือหือ
You don't talk much.
ไม่พูดมากนั้นเนี่ย มีอะไรไหม กูมันเหมือนห้องดับจิตนั่นเนี่ยห้องดับจิต โอ้เพียบเลย หมอ จะพามาห้องดับจิตทำไม
Detective Castellanos?
นักสืบคาสเตลานอส
Do you have a key like this?
มีกุญแจแบบนี้หรือเปล่า ก็ใช่ไง
That key will allow you to open this door.
กุญแจจะ เปิดประตูพวกนี้ อ๋อ ได้หลายอันเลย โอ้โหไปกล่องสุ่มกาชาใช่ไหม จะได้เกลือหรือจะได้
The contents are yours.
เลือดได้ตามใจชอบ
Please, come back whenever you need to.
กลับมาถ้าเกิดอยากได้ต้องการเพิ่ม อืมกล่องกาชาล้วนๆเลย ไอ้นี่ละกัน โอ้ยเต็มแล้ว เก็บไม่ได้แล้ว โอ้ยอะไรเนี่ย แผนที่ แผนที่เป็นชิ้นส่วนของเมือง ฉันน่าจะหามันได้ โอเค ไป save ก่อน ผมจะมา save ความจริงอะไม่ได้มาเปิดกล่องกาชา ขอ save หน่อย ช่องใหม่ไปเลย เออเรา up ดิ อืมเจ็ดร้อยบาทฮะ ไม่น่าเอาไปทำอะไรได้ปะ หมอ เอา เอารอตรงนี้เหรอ โอ้โหนึกว่า นึกว่าตายแล้ว รู้สึกหมอตามตามเข้ามาในนี้ไม่ได้นะ ตามเข้ามาอุ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
What's wrong with this kid?
ไอเด็กนี่เป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวครับหมอ หมอวิ่งโคตรช้าเลย เอ้ย เอาติดต้นไม้ เปิดดิ สัตว์ใจวัยรุ่นหน่อย โอเค กระสุน สุดยอด วัด มานี่เลย เดี๋ยวเข้าหมอ มาขีดไฟ ตอนได้ อ้า
He's gone down there.
เอานี่ไปข้างล่างนั่น ที่จริงเกมนี้ตู้มันไม่ต้องมีก็ได้นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมไม่ได้ใช้ในตู้อะ ใช้แค่ตอนด่านสอง กับด่านสาม ตู้กับเตียงอะ โอเคเปิดดิ อือหือเต็ม เปิดไม่ได้ ไปหน่อย ขอบคุณครับหมอ แต่หมอเดินโคตรช้าเลย เราวิ่งเร็วกว่าหมอเอก หมอทำไมมันอือหือ ลาบลาบ ลาบมาเชียว ช่วยด้วยช่วยด้วยเลสตี้ขอบคุณพระเจ้าหมอมาแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Wait,
แป๊บหนึ่งหมอ
Doc. I think something's coming.
ผมคิดว่า มีบางสิ่งกำลังมา อะไรเนี่ย โอ้โห นี่แหละบางสิ่ง
Settle down.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นอกหนได้ นี่นะ ได้เลยนี่ต่อไป ชาปนกิจ อันหนึ่ง
This place is a death trap.
ที่นี่คือกับดัก
Is there anywhere safe at all?
มีที่ไหนปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ย
I think that's unlikely.
ไม่น่าจะมีอ่ะ
Hmm.
อืมอืมหึงเลย
Can't get out.
ออกไปไม่ได้ออกไปไม่ได้
We must be going this way.
พวกเราต้องไปแล้วทางนี้
Can't get away.
หนีไม่ ได้
Can't get away.
หนีไม่ได้ เดี๋ยวก่อน โอเค เดี๋ยวเข้ารีบไปเร็ว เก็บก่อนเดี๋ยวลั่น เอาอะไรเนี่ย เฮ้ย โถเอ้ย
The stairs are gone.
บันไดหายไปแล้ว
We must be collectively losing our minds.
พวกเรา ต้องสูญเสียสติแน่นอน
Losing our minds.
สูญเสียสติ
Losing our minds.
สูญเสียสติ
Losing our minds.
อ๋ออะไรเนี่ ย
Losing our minds. Losing our minds.
พูดเหมือนเป็นลางร้ายเลย ไอ้นี่แหละ
Oh God.
พระเจ้า
No.
ไม่ <laughs> กดเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาเล่น ไอ้นี่มันใครเนี่ยฮะ
Ruvik.
รูบิก
It is you.
เธอเองเหรอ เลสลี่
Leslie.
Who the hell are you?
นายเป็นใครอะฮะ
No! Don't follow!
เมื่อกี้ผมกดไอ้เนี่ยเมาส์ขวาเล่น กดได้รัวๆเลย
What the?
อุ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
Doctor?
หมอ เลสลี่
Leslie?
เวรละ ไม่น่าไปยุ่งกับเขาเลย
Fuck.
เวรแล้ว ต้องซวยกันแน่นอน อุ้ย อือหือ เป็นยังไง โอ้โอ้อ้า โหโหโห เฮ้ย ปะโถ ไม่เอาหน้า เฮ้ย
What is going on here?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อืม พูดมาได้เนาะ เรากำลังซวยไง มันวิ่งได้ไหมเนี่ย เฮ้ย กับดัก กับดักโคตรเยอะ โอ้ไอ้นี่ไปก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร โอเค รีบไปดีกว่า หุย โอ้โห ไอ้นี่สรุปชื่อลูวิกใช่ไหม ตามที่หมอได้กล่าวเอาไว้ อะไรเนี่ย อือหือ ชัดเจน ดีนะมีระเบิดมา อ้าว เวละ ไปเลย ปึ้ม มาสุดท้ายแล้ว ไป ระเบิดซะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นว้า เฮ้ยเฮ้ยโดนปะเฮ้ย นี่ไหน ชาปนกิจ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่นะ นี่นะเอ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยเอาไม่ได้แล้ว โอเคเฮ้ยนี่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 เอา ปะโถเอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณ เฮ้ยเนี่ยเห็นแล้ว มานี่เลยมานี่เลย มาจากการงานวัดนะ ไม่มาขึ้นตรงนี้อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมันจะขึ้นไปไหนอ่ะ โอเค นี่นะ แล้วมันจะขึ้นไปไหนอ่ะ อ๋อมีทางนี่หว่า โอเคดูแล้ว นี่นะ อุ้ย ประชาปนกิจคู่เลยคราวนี้ นี่นะ อะไร เฮ้ยหยิบอะไรเมื่อกี้ หยิบอะไรมา โอ้ระเบิดมือสุดยอด อันนี้คือพก เมาส์เบา ไม่กินไหนโอเค เฮ้ยมันเหลือใครอีกเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหลือใครเนี่ย หมดแล้วไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เข้าได้เข้าไปเลย เฮ้ยอะไรอะกระสุน กระสุนไฟฟ้านี่ใส่พื้นหรือไม่ก็กำแพง หรือไม่ใช่ใส่ศัตรูเอ้ยเดี๋ยวหรือไม่ก็ใส่ศัตรูโอ้ย ตอนนี้ลุกลี้ลุกลนแล้ว แต่ไปขออภัยด้วยไม่นะ อ๋อนี่ยังไม่ตาย นี่ทางนี้ นี่นะ อุ้ยอือหืออือหือ นี่โอเค สองนัดล่วง เฮ้ย โอ้โหเหมือน อากันมาเหมือนงานวัดเลย อ่ะ เอออันนี้ กระสุนนี้กระสุนไฟฟ้า ไปสี่อันนะ โอเคหมดแล้ว กระสุนธรรมดาช่างมันแล้วกัน คือมันหาง่ายจะตาย นี่หน่อย ทางตรงแบบนี้ชัดเจน ต้องมีอะไรแน่นอน เดี๋ยวผม ผมเล่นเกมแนวนี้มาเยอะ ไป เปิดไม่ได้อีก ชัดเจนมันต้องมีมันต้องมีเชื่อผม ไม่ต้องเชื่อใครหรอกเชื่อผมนี่แหละ Official ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ มี มีขวดน้ำเขียวด้วยตรงนู้น แล้วก็มีศพตรงนี้ผมว่าไอ้อุ้ย โอ้โห มานี่เลย <laughs> ไม่ต้องละไม่ต้องละ เอาไงดี นี่นะ โอเค ปะโถเอ้ยน่าจะวิ่งนั่นเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เอาอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอเคโอเครีบไปรีบไป อืมขอบคุณสำหรับน้ำเขียว อันนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวเข้ารีบไปรีบไปรีบไปเร็ว โอเคโอเค ปิดซะ เฮ้ยดีนะ ดีนะเห็นสวิตช์เมื่อกี้ โอเค เฮ้ยใจเย็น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  จะลงแล้ว เอ้าอะไรเนี่ย เอ้า โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ทำอะไรไม่ได้หรอก โอ้ โหกับดัก อืม โอเครีบไปรีบไป disarm disarm ไปละ เฮ้ย
What is it with you?
เป็นอะไรมากไหมเนี่ย โอเคโอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ใช่เวลามัน disarm เร็วๆเล็บเล็บอ้า โอ้ย อืม ฌาปนกิจซะ เผื่อมันลุกขึ้นมา เอ้า ยังไม่ reload อีกเหรอ โอเค เมื่อกี้ดีนะไปเอาน้ำเขียวได้อะ เออ ฮัลโหล อะไรเนี่ยเออไม่ต้องมอง ตรงหน้าก็เห็นแล้วเนี่ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ประตู เวละ อืออืออืออย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดอุ้ยโอ้โหเกือบโดนเท้า อ่ะ เฮ้อ
I made it.
ฉันทำได้
I can't believe it.
ไม่อยากเชื่อเลย นี่ <laughs> นึกว่าปืน โอ้ให้ปืนไม่ได้ได้ไงเนี่ย อ่าฮะ เฮ้ยอ๋อถังถัง ถังอะไรอะ ถังสีนะครับ โอเค ระวังระวัง อือหือไอ้ลูวิกอีกแล้ว เฮ้ย ถอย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 กันถอยกัน ถอยกันถอยกัน ถอยดีกว่า สู้ไปน่าจะสูญเปล่าอะ เอาเวละ อือหือ จะออกยังไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะล่วงแล้วเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โห ว้า อ้า อ้า อืมอืมอุ้ย โอ้ ติ อ่ะ อ่ะโอ้ย โอ้ แต่ละอย่างเนาะ โคตรทารุณอุ้ย ห้าจบแล้ว โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ